ไม่ว่าจะทำอะไร จะไปที่ไหนบอกมา ไม่ว่าจะเดินทางไกล จะไกลหรือใกล้บอกฉันมา เพราะเรากินทุกที่อยู่แล้ว เพราะเราไปทุกที่อยู่แล้ว กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม กินทุกที่
ที่ขี้ทุกปั๊มรอผัวไปขี้เมียก็ต้องรอที่ปั๊ม
ขี้ทุกปั๊ม
อ่า อึ๊บ ปั๊ม